อาจารย์เพิ่นลุกกินน้ำซ่าเพิ่น <coughs> กด มาหาเพิ่น สิเว้าเลี้ยงลาวสตาร์สู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังว่าซั่นเพิ่นนั่งจิบน้ำซ่าแล้วเพิ่นก่อนเพิ่นสิออกไปเฮ็ดงาน เพิ่นก็เลยสิเว้าเลี้ยงลาวสตาร์มื้อวันที่ยี่สิบแปดนี่ให้ฟังว่าเพิ่นสิได้เลขตัวใดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮา เป็นไงน้ออาจารย์ ลุกขึ้นมากินน้ำซ่าแล้วบ่
โอ้มาได้มาได้มาได้กินน้ำได้ คุยกันคุยนัวหัวมวน
อุ้ยนัวหัวมวน
อืม เป็นไรเลขลาวสตาร์มาว่าได้ถือบ่ เอฟ ซี พากันมานบ่ได้บ่ คือบ่ คือบ่มีผู้คอมเมนต์เข้ามา ถ้าอยากได้เลขลาวสตาร์ก็ได้ เลขลาวสตาร์มันเล่นง่ายอยู่เด้ก็โปรดสังเกตว่าเลขเด่นของเพิ่นเด้อ เลขเด่นของเพิ่นมันสิ มันสิบ่หลุดเด้
เลขลาวสตาร์
คันย่าน เออเลขลาวสตาร์นี่คันย่านเสียนี่นะ คันย่านเฮาหลุด เฮาก็วิ่งไว้ซะ
เออ
วิ่ง วิ่งในตัวซ้ายขวาสองตัวนั่นล่ะ จักเอาแค่สองตัว มื้อนี้มันกระเด็นสองห้าแปดเขาก็มาเล่น มาตัดสินใจเอาแปดกับสองนั่นตัวซ้ายมือขวามือนั่นตัวสุดกะ แปดนั่นละ
เด่นสุดก็คือแปดละติ
ได้สุดคือแปดร่องคือสอง สูตรเด็กอาจารย์เซียนสวบันเดินให้ ดีกว่าเขาสิเสียไปหมดได้ล่ะ เขา ยอมวิ่งไป หรือว่า เอฟ ซี ครับมีมีเลขตัวดีตัวนี้ตัวเด่นตัวเด็ดของเจ้าของครับ เอานี่แหละไปประกบรถ
เอาสองกับแปด
หรือเอาซุ่มนั้นไล่ได้ครับเออ สองห้าแปดหนึ่ง มันมาหลุดออก เพราะว่าเลขลาวพัฒนา เลขฮานอย
เมื่อวานนี้ห้าน้อยกับเข่าอยู่เนาะอาจารย์แต่ว่าแอดทางเขียนเป็นเจ็ดสามของอาจารย์เพิ่นเป็นสามเจ็ด
เรียนน้อยว่าหนึ่ง เหตุผลเขาตรงๆอยู่สามเจ็ด ที่จริงในเลขห้าน้อยเนี่ยมันเขา มันไม่สูตรของมันสูตรหนึ่งสูตรสองอยู่มันไปเขา เขาเอาแต่เลขเขาเด่นเขาบ่ได้เป็นเบิ้งใส่สูตรสูตรมันถือประจำมันละ สูตรมันเขาแล้วสูตร สูตรหนึ่งสูตรสองมันเขาสูตรหมดแล้ว
มันหนังหลายตัวแอด ซุ่มมัน เอฟ ซี เพิ่นก็สิว่ามันหลายนั่นล่ะเพิ่นบ่เล่น
แต่ว่าหลายตัวมีตัวเล่นอยู่แต่ว่าเขาเก่าเลขเด่นไปแกเอา เอาที่เรื่องเล่าสตาร์เล่าพัฒนา ที่บอกให้ เอฟ ซี ให้ เลขที่เฮ็ดไปนั่นน่ะ ให้สังเกตเบิ่งเลขเด่นก้อนเลขเพิ่นสิเขียนเลขเด่นให้สามตัวนั่น เด่นนั่นเพิ่นสิเขียนบอกว่าให้ให้สังเกตตัวนั้นล่ะเลขมันเข้าอยู่หั่นล่ะถ้าไปมองข้าม นั่นล่ะตัวจะได้เงินหมองเลขเด่นนั่นล่ะ แล้วก็ไปเบิ่งในเพิ่นให้มันมีตัวใดคือกันเฮาก็
ค่ะ
เอาตัวนั้นล่ะเป็นตัวเน้นหรือว่า โอ้ยบ่มีเฮากับเอาของเฮาได้ตัวใดมาใส่กันกับของเพิ่นนั่นน่ะ มันมีโอกาสสูง เลขสามตัวเห็นตัวไว้เด้อ
เอาสองตัวก่อนไปหยัง
เออก็สองตัวละ
สองตัวตัวมีมีตัวใดแน่มื้อนี้
โอเลขลาวสตาร์มื้อนี้เลขสองตัวมี สามห้า
สามห้า
สองหก
สองหก
สี่หก
สี่หก
สามเจ็ดหกแปด
สามเจ็ด หกแปด
บัดนี้มาเบิ้ง มาเบิ้งตัวใดมันติดกับเลขเด่นนั่นน่ะ มันมันส่วนเลขเด่นอยู่สามห้า สองหกจังซี่ หกแปดมันสิติดเลขเด่นอยู่จังสี่หกกับสามเจ็ดมันก็บ่เลขเด่นได้เฮาก็เห็นเป็นตัวรองไว้นะ
จ้า สิมีอยู่สามคู่เนาะ สิมีอยู่สามห้า
อืม
สองหก
บัดนี้เบิ่งสังเกต
หกแปด
โปรดสังเกตว่า มันมีหม่องสังเกตอยู่ดิ ที่ตัวเน้นตัวเน้นมันก็พอเฮาเด่นสองกับแปดอยู่แล้วมาละเลขสองห้าแปดว่าเบิ่งดูสองหกเป็นตัวเน้นหกแปดเป็นตัวเน้น เอ่อสี่หกแปดเป็นตัวเน้นสามสองหกเป็นตัวเน้นนั่นจะเลขสามตัวนะมันไม่หม่องเบิ่งอยู่ดิ
ค่ะ ค่ะ
เลขประเทศไทยไปแต่ว่า เอฟ ซี ก็บ่รู้จักคือว่าตอนแนะนำกันบอกกันซะก่อน แต่ว่า
ค่ะ
สุดๆนั่นน่ะอย่าลืมว่าเลขเด่นเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
บ่พลาด ได้สุงวด
สะ สามตัว สามตัวนี้มีตัวใดแน่ก่อค่ะ
สามสองหก
สามสองหก
สี่หกแปด
สี่หกแปด
เก้าสามเจ็ด
เก้า สามเจ็ด
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
อืม
มีสี่คู่สี่
เลขสองตัวตัวตัวกันนะนะสองตัวตัวกันล่างบนนะตัวกันนั่นซื้อนี่นะจะซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็ปล่อยนะ ห้าเก้ากับหกเก้า
ค่ะ สองตัวกันเนาะค่ะ
อืมห้าเก้ากับหกเก้า
สองตัวกัน ห้าเก้า หกเก้า
เพราะว่าเลขของอาจารย์ที่สูงเพิ่นสิมีอยู่เลขสองตัวเพิ่นสิมีอยู่ขั้นสูงก็สิห้าตัวตัวกันก็สิมีอยู่สองตัวจังซี่นะเลขสองตัวต้องบอกกันไว้ก่อน
ค่ะ
บางครั้งมันก็เหลืออยู่สามชุด เหลือสี่ชุด ก็เป็นแค่ห้าชุดจังซี่
ค่ะ
ถ้าตัวกันมันก็เพิ่มเป็นสองชุดแต่มันตัวกันมันสิมีตลอดอยู่แล้ว เบิ่งตัวเขาก็ต้องเบิ่งตัวกันตัวนะครับตัวเด่นเลขเด่นมันมีบ่กู มีเลขเด่นเฮาติดตัวหาเก้าว่าซั่นมีหาติดอยู่เฮาก็เล่นตัว
ถ้ามีเลขหาติดเขาก็เรียนตัวกันนี่ก็คือหาเก้าเนาะ
อืม อืมเพราะว่ามันเลขเด่นสำคัญสุดๆเลขเด่นเนี่ยอย่าลืมบอก เอฟ ซี เลย ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เด้อคันเลขเส้นซาอุนี่ อย่าลืมว่าเลขเด่นของเพิ่นนั่น วิ่งได้เป็นแสนเป็นล้านคนนี้
อันผู้มีทุนก็วิ่งได้เป็นแสนเป็นล้าน
นี่ไปมองข้าม
ค่ะสามตัวนี่ก็สีตัวเด่นตัวเน้นนี่ก็คือคือสาม สองหก สี่
อืมเฮาก็เบิ่ง
หกแปด
นั่นละ วิธีเบิ่งวิธีจับเลขเขาจากเซียนโซให้เบิ่งเลขเด่นใส่สิในหันละ
เจ็ดห้าเจ็ด
มีเฮาก็ตัวนั้น
สามห้าเนาะค่ะ
อืม อืม คันบ่ คันบ่มักบ่ชอบก็มีตัวใดตัวอื่น อาจารย์ใดมาเฮาก็มามาประกบกับเลขสามตัวนั่นเด้อเลข วิ่งเพิ่นนั่นเด้อ
เลขวิ่งเลขเด่นนี่มันบ่พลาดอยู่แล้ว
แม่นแม่นแม่น เอาเอาแค่นี้ล่ะพ่อได้เข้าใจ นะครับ จะได้ต่อห้าน้อยบัดนี้นี่
ค่ะ
เอา เอาเอาแค่นี้จบไปแค่นี้ก่อน
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ที่มาให้เป็นแนวทางมื้อนี้
คลิปนี้ เอา อันนี้แนวทางของเราสตาร์เด้อ
ค่ะ
บัดนี้นี่เดี๋ยวเอาจบจากคลิปนี้เดี๋ยวต่อเลขห้าน้อยบัดนี้ จะได้แนะนำทาง
ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เอฟ ซี
นี่ก็กินน้ำข้าว เอาเอา
แนวทางของอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นก็ให้มาจังซี่ล่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮากะ ฟังเอาไว้เด้อค่ะ ฟังแนวทางของทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นเพิ่นกะมาให้แนวทางเฮา แบบนี้ล่ะ คือเลขของเพิ่นที่เพิ่นว่าเด่นนะก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เล่นตัวใดที่มันติดกับเลขเด่นของเพิ่นเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มากกะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทั้งช่องแม่น้อยผ้ารวยในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ แม่น้อยก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีแต่ความสุขความเจริญ สมหวังในหน้าที่การงานสุผู้สุคนเนาะค่ะ มื้อนี้แม่น้อยก็สิขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ